สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง สิบเอ็ด บทเรียนจากหนังสือ The Science of Getting Rich นะครับ ที่อาจช่วยปลดล็อกศักยภาพนักเทรดของคุณนะฮะ ผมไปได้ไอเดียนี้มาจากเล่มนี้นะฮะ ไม่รู้คุณอ่านเจอป่ะนะ แต่ผมค่อนข้างสนใจในประเด็นของบทที่ สิบ นะครับ หน้า สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เขาได้อ้างถึงนะผู้เขียนนะ เขาได้พูดถึง เอส ซี Quota ครับ ซึ่งเป็น Market Wizard นะครับ เขาได้มีโครงการนะครับ รับสมัครลูกศิษย์ครับ ที่จะมาบ่มเพาะให้กลายเป็นนักเทรดที่เก่งกาจครับ แต่เขาจะเขาจะรับนะ เพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับ ส่วนที่เหลือนะฮะ ส่วนที่คนที่ไม่ผ่านการคัดเลือกนั้น เขาจะให้เข้าหลักสูตรครับ เข้าคอร์สที่เรียกว่า Trading Type Process ครับ ที ที พี นะครับ ที่มีเนื้อหาให้เรียนรู้ถึงการกำจัดจุดอ่อนของจิตใจครับ ที่เป็นอุปสรรคต่อการเทรด และเตรียมความพร้อมด้านจิตวิทยาการลงทุนนะฮะ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะครับ โดยสรุปนะครับ ผู้เขียนแล้วก็เขาก็เข้าคอร์สนี่แหละนะฮะ แล้วเขาก็ได้สรุปว่าแนวทางนั้นน่ะ มันก็มีความสอดคล้องไปกับหลักการนะครับ ของคุณวอลเลส ดี วัตเทิลนะครับ วอลเลส ดี วัตเทิลนะฮะ ในหนังสือ The Science of Getting Rich นะครับ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครับนะ เป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองครับ เพื่อปรับเปลี่ยน mindset อะสร้าง mindset ที่ถูกต้องครับ เพื่อเดินไปสู่เป้าหมายชีวิตที่ร่ำรวยครับ เพราะนี้เองครับ มันทำให้ผมเออนึกถึงนะ ความจริงแล้วนักเทรดที่ระดับ Market Wizard จำนวนไม่น้อยนะครับ เขามีจุดเปลี่ยนคือการเนี่ยไปเจอหรือว่าไปไปได้รับนะฮะ ได้รับเรียกว่าเป็นแพ็คพิเศษนะ ถ้าคุณเล่นเล่นเกมมันจะมีมันมีแพ็กเกจเขาเรียกว่าเป็นแพ็ค action pack นะ ที่ได้รับมาแล้วมันเพิ่มพลังคุณฮะ ไม่น้อยนะครับ อย่างพอลทูดอยโจนส์บอกว่าเขาได้รับพลังฮะ พลังได้รับมุมมองพิเศษ ที่เป็นการพลิกชีวิตเลยจากโทนี่โรบินส์พี่มาร์คโมเนลนี่ก็ตามครับ เขาก็บอกว่าเขาก็ไปเรียนกับมาร์คกับโทนี่โรบินเช่นกันครับ แล้วเขาก็มีการแนะนำหนังสือนะครับ ที่เปลี่ยนชีวิตนะฮะ ซึ่งเนี่ยเป็นการปลดล็อกศักยภาพนะนั่นเลยครับ ของภายในนะ เป็นเรื่องของทัศนคติครับ mindset ฮะ นี่ฮะ แต่ในเรื่องนี้ผมว่าไม่ธรรมดานะ ถ้าใครก็ตามครับ คุณยังคงเทรดแบบ อืม ทำไมมันไม่โต มันอั้นอะไรสักอย่างวะเนี่ย ลองนะฮะ เปิดใจศึกษาหนังสือพวกนี้ดูนะฮะ และผมก็จะทำคลิปนี้อุทิศให้คุณนะ ให้ลองเปิดใจดูนะครับ ก่อนอื่นนะเล่มนี้นะ ช่วยขายครับมีขายที่ออนไลน์แล้วก็ร้านหนังสือน่าจะมีนะ แต่ซื้อออนไลน์ผมว่าดีนะครับซื้อตรงจากสำนักพิมพ์นะคุณจะได้ทั้ง ที่คั่นหนังสือครับได้ทั้ง เรียกว่าเป็น เป็นซองพลาสติกครับซึ่งโอ้โหผมว่าคุ้มค่านะครับคุณได้ทั้ง ของแถมครับและได้ทั้งการ support สำนักพิมพ์ครับซึ่งเป็นอะไรที่ ดีทั้งสองฝ่ายครับ win-win ครับสำนักพิมพ์ก็ มีกำลังทรัพย์ที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะไป พิมพ์หนังสือดีๆให้คุณอ่านต่อไปนะครับ ผมไม่เกี่ยวข้องเลยแต่ผมชอบสำนักพิมพ์นี้ผมเลยพยายามที่จะ ชวนชวนท่านไปซื้อนะครับ support กันซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่า ไม่มี เอ็น ซิก ผมว่านะผมเองก็คงจะไม่มีวันนี้นะ <laughs> ต้องสารภาพตรงๆนะครับ แนะนำครับไปซื้ออ่านนะเดี๋ยวนี้จะเทียบกันถ้าสนใจนะครับ ผมก็เออด้วยความที่ผมอยากรู้เรื่องนี้เว้ย ผมเลยไปค้นออนไลน์ครับ ก็มีนะครับ คุณลองนะคุณ search YouTube ฮะมันจะมีหนังสือเสียงครับผมเคยฟังแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าว่ามีหรือเปล่านะ มีสรุปก็มีนะครับสรุปเป็น อีบุ๊กก็มีนะครับเล่มนี้น่าน่าจะเป็นอะไรที่ เป็น Public อ่าเรียกว่า Public อะไรสักอย่างครับคือมันมันสามารถที่จะพิมพ์กันได้นะพิมพ์กันได้แหละโดยที่ไม่ต้องมีลิขสิทธิ์นะครับเนี่ย คุณ ธีรธรฮะ จิระธนัยโรจน์เขาก็มีการทำเป็น พี ดี เอฟ ให้นะครับมีแปดสิบสามหน้าเดี๋ยวผมไม่ได้คิดว่ากันน่าสนใจจะอ่านนะเพราะว่า คนค่ายการอ่านฮะเล่มนี้เป็น อีบุ๊กนะฮะเนี่ย ผมก็ไปได้สรุปมานะครับสรุปที่ของฝรั่งนะครับว่า มีสิบเอ็ดฮะ eleven Key Principle จากเล่มนี้นะฮะ ก็บอกว่านะก็สรุปนะผมก็สรุปให้คุณฟังแล้วกันถ้าคุณสนใจก็ไปหาอ่านจากทั้ง อ่านอีบุ๊กเนี่ยฮะที่ผมให้ลิงก์ไปนะแล้วก็ ไปฟังคลิปทาง YouTube ได้นะครับถ้ายังไม่ถูกลบนะครับน่าจะมีครับนะฮะ search คำนี้เลยครับเนี่ย สิบเอ็ด key กันเลยครับหนึ่งคือการร่ำรวยคือการเติมเต็มศักยภาพของคุณนะความร่ำรวยนะ คือการเติมเต็มศักยภาพของคุณ สองโอกาสนั้นไม่มีที่สิ้นสุดครับสามความคิดและการกระทำสร้างความสำเร็จฮะ สี่ สร้างสรรค์แต่อย่าแข่งขันนะ ห้า จง ให้คุณค่ากับคนอื่นฮะหก มีความกตัญญูครับเจ็ดปกป้องความคิดคุณ จากความคิดเชิงลบของคุณนะเนี่ยแปด ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในทุกสิ่งครับ เก้าคุณไม่เป็นรีบร้อนนะฮะสิบอย่ากังวลว่าคุณจะเอาชนะอุปสรรคได้อย่างไรครับแล้วก็สิบเอ็ดเนี่ย ความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ปรากฏชัดเท่านั้นฮะนี่ครับนี่เป็น mindset นะฮะ ถ้าคุณอยากสำเร็จนะคุณต้องปลดล็อกนะฮะสิบเอ็ดเรื่องนี้ครับนะฮะ ทำไมสรุปอีกครั้งหนึ่งทำไมคุณต้องอ่านเล่มนี้เพราะว่าเนี่ย มันจะ สร้างให้คุณนะฮะมันจะช่วยปรับเปลี่ยนมุมมองและสร้างให้เกิด mindset ที่ถูกต้องสำหรับการไปสู่เป้าหมายฮะคือการถ้าคุณอยากรวยนะ หนังสือเล่มนี้ อาจจะปลดล็อกคุณได้ฮะ แนะนำนะครับ The Science of Getting Rich นะฮะ ก็นะฮะถ้าไม่มี ตังค์ซื้อถ้าไม่อยากซื้อก็เล่มนี้ ebook มีนะครับเดี๋ยวให้ลิงก์ไปใต้คลิปนะนะฮะ มาดู detail ครับว่าเป็นยังไงฮะ ความร่ำรวยนั้นคือการเติมเต็มศักยภาพของคุณครับ ข้อนี้ผมผมผมชอบนะคือ อย่าได้คิดว่าความร่ำรวยนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นโชคนะเป็นโชคเป็นที่เป็นอะไรที่คุณไม่ต้องลงแรงอะไรมากมายนะแต่ว่า จงคิดว่าเออเนี่ย เราจะต้องเก่งขึ้นเว้ย เราต้องพัฒนาศักยภาพเราให้มันมันมันถึงขั้นสุดจริงๆอ่ะ แล้วจากนั้น ความร่ำรวยจะตามมาครับ นี่ครับคุณต้องสร้างความสมบูรณ์จากภายในก่อนเออนะทั้งเรื่องของเราของ mindset เรื่องราวของ ของทักษะประสบการณ์ครับแล้วเมื่อนั้นเมื่อคุณผมชอบเปรียบเทียบเหมือนกับการเป็นต้นไม้เงินฮะ คุณต้องสร้างตัวเองให้เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงก่อนฮะ แข็งแรงแล้วก็มันก็ มีความพร้อมที่จะเจริญพันธุ์ที่ออกดอกออกผลนั่นแหละครับถึงตอนนั้นแหละ คุณก็จะ เรียกว่าดีพอที่จะสำเร็จได้นะฮะ ต่อมาครับข้อสองโอกาสนั้นไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าคิดว่าโอกาสนั้นมันมาแล้วไปครับใช่มันมาแล้วไปจริงแต่มันจะมาอีกฮะ โอกาสเหมือนรถเมล์ฮะ เมื่อคันนี้ผ่านไปครับเดี๋ยวคันใหม่ก็มาครับจงนะครับเตรียมพร้อม ที่จะ รอรับโอกาสนั้นครับถ้าคุณเก่งพอฮะถ้าคุณมีความแน่วแน่ มีความจดจ่อมากพอนะครับ โอกาสก็จะ วิ่งมาหาคุณฮะถึง ห้องนอนเลยก็ได้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าดีครับแค่คุณมีเรียกว่า positive mindset นะเชื่อว่าโอกาสมันมีมาเรื่อยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทัศนคติของความเรียกว่า ความอุดมสมบูรณ์ฮะ มองโลกแง่บวกครับแล้วเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวโอกาสก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ข้อสามครับ ความคิดและการกระทำนั้นจะสร้างความสำเร็จครับ ความสำเร็จนั้น ไม่ใช่การขอและรอนะครับไม่ใช่การขอและรอเหมือนกับกฎแรงดูดนะครับแต่ว่ามันเป็นการ กระทำครับ ลงมือทำครับแล้วก็ เตรียมตัวครับ มันก็จะไปสอดคล้องกับอะไรครับข้อหนึ่งข้อสองครับคือ ถ้าคุณดีพอถ้าคุณเก่งพอนะ เดี๋ยวโอกาสจะมาครับถ้าคุณเตรียมตัวรอนะโอกาสมาคุณแน่นอนครับ แค่คุณคิดให้ถูกต้องครับ รอโอกาสครับแล้วก็สร้าง สร้างศักยภาพนะฮะหรือว่าสร้างอะไรก็ตามครับที่ พร้อมที่จะดึงดูดโอกาสมานั้นแล้วครับความสำเร็จมาแน่นอนครับอย่าขอและรอครับแต่จง คิด สร้างและทำมันมา เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับว่าคุณ คุณเป็น คุณเป็นเสา คุณเสาสัญญาณฮะโอกาสมันเป็นเหมือนกับ เป็นการส่งคลื่นสัญญาณมาจากมาจากนอกโลกเนี้ย ถ้าคุณอยู่เฉยๆเนี่ยสัญญาณไม่มาถึงหรอกครับคุณต้องอะไรครับสร้างเสาสัญญาณขึ้นไปครับ เสาสัญญาณอะไรครับ ศักยภาพไง ทักษะไงความสามารถไงและการ ทำตัวให้อยู่ตรงที่ถูกเวลาเอออันนี้ผมนึกถึงการ์ตูนเล่มหนึ่งนะ การ์ตูนเป็นแอนิเมชันนะชื่อ Blue Lock นะเป็นการ์ตูนฟุตบอลนะแอนิเมชันฟุตบอล มันจะมีตอนนึงครับที่ พระเอกแหละ เขาก็มีการรวมทีมนะเพื่อแข่ง แข่งขันแล้วก็ประมาณว่า ถ้าทีมชนะจะคัดเอาทีมผู้แพ้ได้คนหนึ่งนะ พระเอกเขาก็แพ้ครับแพ้เพราะว่า ไอ้ทีมคู่แข่งอ่ะ มันดันฟลุกชนะครับฟลุกยิงเข้าครับ พระเอกก็พูดถึงว่ามันก็มีโชคแหละ แต่คนที่เขาเป็น คนที่คุมเกมสร้างเกมของมันอ่ะเฮ้ยความจริงอ่ะ โชคนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ถ้าคุณรู้ว่าโชคมันจะมา มันมันมันจะอยู่โชคอยู่ตรงไหนอ่ะ คุณแค่เอาตัวไปอยู่ในในจุดในโซนที่โชคมันจะมาสิ แล้วคุณก็จะมีโอกาสได้โชคนั่นไงนี่ครับเป็นโอ้โหเป็นเป็นโค้ดจาก จากการ์ตูนที่ผมมัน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 สะกิดใจมากเลยโอ้โหเนี่ยเออใช่ว่ะ แทนที่เราจะรอแล้วเราเอาแต่โทษโชคชะตาทำไมไม่มาหาเราเนี่ยถามตัวเองสิว่า เราเนี่ย ไปอยู่ในโซนที่โชคมันหล่นมาหรือเปล่าครับ คิดให้ดีนะครับบางทีคำพูดนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะครับต่อมาครับ จงสร้างสรรค์ไม่ใช่แข่งขันครับนะคือความแข่งขันนั้นมันการแข่งขันนั้นมันทำลายครับแต่สร้างสรรค์นั้นมันมีแต่จะ เสริมสร้างครับทำให้เราเติบโตครับแข่งขันทำลายครับแต่สร้างสรรค์นั้นมันจะบูรณาการให้ทุกอย่างมันดีขึ้นครับนะฮะ มันก็คล้ายคำนี้คือว่าเนี่ย คำพูดของผู้เขียนว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อคนทั้งโลกคือการใช้ประโยชน์จากตัวเองให้คุ้มค่าที่สุดครับนี่ฮะ อยากแข่งขันครับแต่ครับ สร้างสรรค์ขึ้นมานะฮะ ต่อมาครับ ให้คุณค่ากับคนอื่นครับนะฮะคือ การให้คุณค่าใครบางคนนั้นมัน มีนะมันมันมีค่ามีประโยชน์มากกว่าที่คุณได้รับ เพื่อแลกกับมันเสมอครับสิ่งนี้เรียกว่าการ ยิ่งให้ครับเราส่งมอบมากเกินไปนะครับคือถ้าคุณ ส่งมอบมากเท่าไหร่นะผมเองนะพูดง่ายๆผมเองนะคือ ผมเนี่ยยอมรับว่าผมมีวันนี้ได้ผมมีมีรายได้เป็น passive income ได้เพราะว่าผม ผมส่ง ผมส่งคุณค่าให้กับ อ่า เอฟ ซี ครับด้วยการทำคลิปนะฮะทำคลิปออกมาลง YouTube ผมก็ได้นะครับ ได้ค่าคอมมิชชั่นนะได้ได้ได้ค่า AdSense จากจาก YouTube ขึ้นมานะครับ แล้วก็ผมก็มีการ เขียนหนังสือออกมาก็ก็เป็นแฟนคลับนะครับที่เขาได้ประโยชน์จากคลิปผมนะฮะก็ไป support หนังสือครับนี่ครับ มาเริ่มต้นจากอะไรครับการที่ผมส่งคุณค่ากับคนอื่นไง แล้วถ้าคนอื่นเขาเขาซาบซึ้งนะเขามีน้ำใจก็จะส่ง ส่งคุณค่ากลับมาให้ผมเองครับนี่เป็นหลักการง่ายๆนะครับคือเป็นการ trade ฮะ ผมขายครับ ผมขายความรู้ คุณก็ซื้อน้ำใจผมกลับมานะฮะ ต่อมาครับ หก ความกตัญญูรู้คุณครับ เป็นการขอบคุณนะสิ่งที่คุณมีฮะตรงนี้สำคัญนะกฎฟิสิกส์ระบุว่า ทุกการกระทำนั้นมันมีปฏิกิริยาเท่ากันและตรงกันข้ามดังนั้นเนี่ย การแสดงความขอบคุณต่อสิ่งที่คุณต้องการ จะนำสิ่งเหล่านั้นเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นนะครับ ข้อนี้นะดีครับนะจงขอบคุณฮะแล้วก็คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมา เป็นอ่าเป็นเท่าทวีคูณแล้วกันนะฮะ ต่อมาข้อเจ็ดครับ ปกป้องความคิดคุณจากความคิดเชิงลบครับนะฮะ พลังความคิดนั้นจะสร้างสิ่งที่คุณคิดครับ ดังนั้นจงตระหนักนะ จง ตระหนักตัวเองครับ แล้วตามตัวเองให้ทันนะว่าเออเนี่ย ตอนเนี้ย ถ้าเราคิดลบเนี่ย มันจะดึงดูดครับ แล้วก็ผลักให้เราทำสิ่งเรื่องลบครับนั้นเนี่ย อย่าครับ รู้ทันครับ คือมนุษย์เราผม ผมทำช่องสโตอิกทำให้ผมเข้าใจว่า แล้วผมศึกษาเรื่องจิตวิทยาการเทรดนะ มัน โดยเฉพาะหนังสือจิตวิทยาการเทรดนะเล่มสีแดงนะผมจะมีผมจะ ซาบซึ้งมากอะประทับใจกับหนังสือที่ว่า Think Fast and Slow ครับ คือมนุษย์เรามันจะมีระบบความคิดอยู่สองชุดฮะ ชุด Think Fast กับ Think Slow นะฮะ ส่วนใหญ่นะ ประมาณสักผมตีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันของมนุษย์เนี่ย จะวิ่งอยู่บน system หนึ่งครับ หรือว่า system ที่ Think Fast ครับ Think Fast มันก็เหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับ จิตที่มันยังไม่พัฒนานะ จิตพื้นฐานครับ เอาแต่คิดลบ คิดลบแล้วก็เต็มด้วยอัตตาอีโก้อยากชนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้คุณนั้น เป็น mass ครับ เป็นคนทั่วไปที่เป็นผู้แพ้ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนส่วนน้อยครับ คุณต้องครับ ปกป้องครับ คือพยายาม รู้ทันว่าตอนนี้ฉัน กำลังใช้ system หนึ่งอยู่นะ ดึงตัวเองครับ หรือเหมือนกับเป็นการยกนะ ถ้าคุณเคยเล่นเป็นเสียงมันจะมีการยกแคร่ขึ้นมาว่าอีกไป track หนึ่งครับนะ รู้ทันครับ ตอนนี้เราอยู่ track หนึ่งนะ ยกตัวเองให้ไปอยู่ track สองครับ ด้วยการ มีวินัยฮะ ด้วยการมีความ ใช้ใช้ตรรกะแล้วก็ใจเย็นฮะ นี่เป็นสิ่งที่ช่วยคุณ ปกป้องตัวเองจากความคิดเชิงลบได้นะฮะ ต่อมาครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งคืออะไรครับ ถ้าคุณอยู่กับความคิดเชิงลบ ก็จะดึงดูดเรื่องลบเข้ามาครับ แต่ถ้าคุณอยู่กับความคิดเชิงบวกครับ จะดึงดูดเชิงบวกเข้ามาครับกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันมันก็มีส่วนที่เป็น อ่าเรียกว่าเป็นจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่อ่าเสกสรรขึ้นมาต้องต้องต้องใช้ถูกต้องนะฮะต่อมาครับ ข้อแปดคือ ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในทุกสิ่งครับ พยายามครับ พยายามทำให้มันเต็มที่อย่าแบบคิดเล็กคิดน้อยนะ ถ้าคุณเปรียบเทียบง่ายๆกันถ้าคุณทำงานนะทำงานผมผมเคยผมเคยเป็นคือว่า ผมก็มีลูกน้องที่ทำงานเฉพาะเขาจะเขาจะบอกว่าทำไม่นี่แหละเงินเดือนให้เท่านี้ก็ทำให้เนี้ย ซึ่งการที่คุณ ไม่ได้ทุ่มเทกับงานนั้นมันก็ทำให้คุณได้อะไรน้อยไปจากงานนะ การทำงานมันก็ได้ได้ทักษะ ได้ความรู้และสร้าง สร้างความรับผิดชอบให้คุณครับ ถ้าคุณเจองานที่ใช่ครับ คุณต้องทำให้เต็มที่ฮะทำ โอ ที ด้วยซ้ำไปครับเพราะอะไรครับ ยิ่งทำคุณยิ่งได้ประสบการณ์ได้ทักษะซึ่งมันทำให้คุณนั้นแข็งแกร่งจากภายในไง อย่างเช่นการเทรดเนี่ยโอ้โหถ้าคุณชอบมันนะคุณจะทำตลอดเวลาครับยิ่งคุณทำ ยิ่งมีชั่วโมงบินมันมากเท่าไหร่ครับ คุณก็จะเก่งขึ้นแกร่งขึ้นจะมี จะมีพลังนะมีพลังมีเลเวลที่สูงขึ้นครับซึ่งมันทำให้คุณนะสามารถที่จะดึงดูดโชคนะฮะ เทรดได้กำไรอย่างอย่างมากมายในเวลาต่อมาแน่นอนครับ ต่อมาข้อเก้าคือ อย่ารีบร้อนนะฮะเพราะว่า ทุกอย่างนะฮะคือ ผมว่าชีวิตเราเนี่ยมันก็ คือเราไม่อยู่คนเดียวอะ ไอสิ่งที่มันส่งผลกระทบต่อความสำเร็จเราครับมันก็ โลกเราโลกนี้มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าแรงต่อต้านนะนะ เราเหมือนกับคุณเคยเรียนฟิสิกส์ใช่ไหมมันจะมีเราก็เหมือนก้อน ก้อนน้ำหนักครับที่ที่ที่ ที่ที่ถูกดึงไปครับมันจะมีครับแรงต้าน มันจะมีแรงต้านเสมอครับดังนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่เราอยากจะได้ทันด่วนทันใดเนี่ยมันไม่ได้หรอก ยอมรับซะว่าเออเนี่ย ความรีบร้อนบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องดีครับแต่นะครับ ทำให้ช้าลงครับแล้วก็ อย่าลืมครับนะว่าอะไรคุณต้องการอะไรกันแน่แล้วก็ขอบคุณที่คุณมีครับเมื่อนั้นคุณจะ ไม่จมอยู่ในครับอยู่ใน track เชิงลบไง คุณไม่จมอยู่กับ track ของ Think Fast ครับแต่คุณจะอยู่กับ Think Slow ซึ่งเป็น เป็น track ที่ทำให้คุณมีวิเชิงบวกดึงดึงดูดเรื่องบวกมาได้นะ มาข้อสิบครับอย่ากังวลครับว่าคุณจะเอาชนะอุปสรรคได้อย่างไรครับ เพราะว่าอะไรครับชนะอุปสรรคนั้นเป็นเรื่องผลลัพธ์ฮะ อย่ากังวลผลลัพธ์ครับแต่จงโฟกัสที่อะไรครับกระบวนการครับทำยังไง ถึงจะชนะอุปสรรคได้ครับทำไปเรื่อยครับถ้าคุณทำดีมากพอนะทำตามกระบวนการต่อเนื่องและยาวนานเมื่อนั้นนะครับคุณก็จะ สร้างหนทางครับที่ผ่านอุปสรรคได้เองครับ สุดท้ายครับความล้มเหลวนั้นเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏชัดเท่านั้นฮะ ก็คือเขาบอกว่านะอย่ารู้สึกผิดหวังที่มีบางสิ่งบางอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ คุณอาจมองว่าเป็นความล้มเหลวแต่จงยึดมั่นในศรัทธาของคุณ แล้วคุณจะเห็นความล้มเหลวที่ปรากฏชัดเท่านั้นสิ่งที่ดีกว่ากำลังมาหาคุณ ซึ่งจะทำให้ความล้มเหลวที่เห็นชัดนั้นกลายเป็นความสำเร็จที่แท้จริงครับ ถ้าถ้า แปลแบบง่ายๆคือว่า ความล้มเหลวนั้นมันมันเป็นสิ่งที่สิ่งที่ชั่วคราวอะนะฮะมันก็เป็นเหมือนกับ บันไดสู่ความสำเร็จครับอย่าได้หยุดอยู่แค่นั้นครับจงก้าวต่อไปก้าวต่อไปนะจงมีศรัทธาและพาตัวเองไปขึ้นไปให้มากสุดครับแล้วคุณก็จะไปสู่ความสำเร็จได้เองมานี่นะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาจากการสรุปเล่มนี้นะเดี๋ยวถ้าสนใจเนี่ยก็ลอง search YouTube นะมันจะมีน่าจะมีหนังสือเสียงของ เล่มนี้อยู่ครับแล้วก็เดี๋ยว ebook ผมผมให้คุณ ไปดูลิงก์แล้วกันนะที่สำคัญเนาะ support เล่มนี้นะฮะ Trade Like an O'Neil O'Neil Disciple นะฮะ ขอบคุณมากนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ